นะ175แรงนะฮะสวยๆยางใหม่6เส้นรถการันตีให้เลยสวยๆรถวิ่ง 50,000 โลนะ สภาพดีมากนะสวยๆแท้ปี58สวยๆนะ จาก 980,000 เฮียลดให้นะลดไป 30,000 แล้วกันนะ เบื้องต้น 950,000นะสนใจโทรมา 0816414989 นะ ซื้อจริงค่อยว่ากันอีกทีนะ ช่วงโปรเดือน9นะเดี๋ยวดูภายในตู้กัน สวยเลยนะโอ้ ไม่มีแล้วนะฮะสภาพนี้ หายาก นะซื้อสภาพกันนะ ช่วงโปรโมชั่น เดือน9นะสนใจโทรมา ซื้อจริงจบจริงนะวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ